สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาขึ้นบทที่ห้านะคะ เรื่องกราฟของฟังก์ชันกำลังสองนะคะ เราจะมารู้จักฟังก์ชันนะคะว่ามันคืออะไรนะคะ ฟังก์ชันมันเกิดจากปริมาณสองปริมาณที่เกี่ยวข้องกันอยู่เสมอนะคะ ก็คือมีข้อมูลอยู่สองชุด แล้วข้อมูลสองชุดนั้นมันจะสัมพันธ์กันเสมอนะคะ เช่นครูยกตัวอย่างปริมาณไฟฟ้ากับราคานะคะ ที่เราใช้ตามบ้านเลย ปริมาณไฟฟ้าเขาจะคิดเป็นหน่วยนะคะ ถ้าหนึ่งหน่วยก็แปดบาท สองหน่วยสิบหกบาท แล้วข้อมูลสามารถนำเสนอได้ในรูปแบบแผนภาพ ตาราง คู่อันดับ แล้วก็กราฟนะคะ แล้วก็มีแบบอื่นๆอีกด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูแบบแผนภาพ ข้อมูลชุดแรกคือปริมาณไฟฟ้า ชุดที่สองคือราคานะคะ ปริมาณไฟฟ้าหนึ่งหน่วย ราคาแปดบาท สองหน่วยสิบหกบาท สามหน่วยยี่สิบสี่บาท สี่หน่วยสามสิบสองบาท อันนี้คือนำเสนอแบบแผนภาพนะคะ เราก็เขียนกำกับด้วยว่าอันนี้คือปริมาณไฟฟ้ามีหน่วยเป็นหน่วย ไอชุดฝั่งขวาคือราคามีหน่วยเป็นบาทนะคะ ถ้าสร้างตารางเราก็เขียนหัวตาราง ปริมาณไฟฟ้าใส่หน่วยให้ด้วย ราคาก็ใส่หน่วยนะคะ ก็นำเสนอเหมือนกัน หนึ่งหน่วยแปดบาท สองหน่วยสิบหกบาท ทีนี้ถ้าเป็นคู่อันดับ คู่อันดับ แล้วก็กำหนดว่าตัวแรกคือปริมาณไฟฟ้ามีหน่วยเป็นหน่วย แล้วก็ตัวที่สองคือ ราคามีหน่วยเป็นบาทนะคะ ก็เขียนคู่อันดับเป็นหนึ่ง แปด สอง สิบหก สาม ยี่สิบสี่ สี่ สาม สอง นะคะ เพราะว่าคู่อันดับหนึ่งแปดก็คือไฟฟ้าหนึ่งหน่วย ราคาแปดบาท คู่อันดับสอง สิบหก ไฟฟ้าสองหน่วย ราคาสิบหกบาทนะคะ ทีนี้ถ้านำเสนอเป็นกราฟ กราฟแล้วก็มีแกน x แกน y แล้วก็ระบุด้วยว่าแกน y แทนอะไร แกน y แทนราคามีหน่วยเป็นบาท ส่วนแกน x แทนปริมาณไฟฟ้ามีหน่วยเป็นหน่วยนะคะ ทีนี้เรามาดู ปริมาณไฟฟ้าแกน x นะคะ หนึ่งหน่วยมันราคาแปดบาท แล้วก็ขีดขึ้นไปตรงไหนแปดบาท คือตรงนี้แปดบาท เราก็เลยใส่จุดตรงนี้ แล้วถ้าสองหน่วยล่ะ สองหน่วยสิบหกบาท ก็ขีดขึ้นไปตรงไหนสิบหก ตรงนี้สิบหก แล้วก็ใส่จุดตรงนี้ที่มันตรงกับสองหน่วยสิบหกบาท สามหน่วยยี่สิบสี่บาท ก็จุดตรงนี้ ต่อไปสี่หน่วยสามสิบสองบาท จะเป็นตรงนี้ ใส่เส้นปะให้ มันจะตรงสี่หน่วยสามสิบสองบาท อันนี้ก็จะเป็นสามหน่วยยี่สิบสี่บาท ตรงนี้สองหน่วยสิบหกบาท แล้วก็หนึ่งหน่วยแปดบาท แบบนี้นะคะ ทีนี้ครูมีกิจกรรมให้นักเรียนทำนะคะ ก็คือกิจกรรมทำความรู้จักฟังก์ชันนะคะ อยู่ในหนังสือเรียนของเราเลย เขาให้เรา เขามีเครื่องจักรฟังก์ชันให้นะคะ แล้วให้เราเติมลงไปนะคะ เรามาดูข้อที่สอง ให้หาให้ใส่ค่า x ตามที่ตาราง แล้วก็เติมผล y ลงในตารางให้ถูกต้องนะคะ เขาให้ค่า x เรามา ค่า x ตรงนี้ แล้วก็ให้เราใส่ค่า y ที่ได้นะคะ โดยมีเครื่องจักรฟังก์ชันคือเครื่องนี้ เครื่องนี้คืออะไร ถ้าใส่ค่า x ไปแล้ว นำค่า x ไปหารสอง จะได้ค่า y เรามาดูค่า x ตัวแรก ตัวแรกคือลบแปด ใส่ลงไป หารสอง แล้วจะได้ค่า y ก็เป็น ลบแปด ส่วนสอง หารสองนะคะ ก็เท่ากับ ลบสี่ ก็เลยตอบลบสี่ ต่อมาลบสอง ใส่ลงไป ก็เป็นลบสองหารสองเท่ากับ ลบหนึ่ง แล้วก็ใส่เป็นลบหนึ่ง ตรงนี้ ถ้าเป็นศูนย์ล่ะ ศูนย์หารสองได้ ศูนย์ หกหารสองได้สาม สิบหารสองได้ห้า ตัวสุดท้าย x หารสองได้ ได้อะไร ได้ y y คือ x ส่วนสอง ถ้ามันติดตัวแปรเราก็ใส่ตัวแปรไว้เลยนะคะ ทีนี้เขาถามว่าความสัมพันธ์ระหว่างค่า x และค่า y ของเครื่องจักรฟังก์ชันนี้สามารถเขียนให้อยู่ในรูปสมการได้เป็น เป็นอะไร y เท่ากับ x ส่วนสอง เพราะว่าเรานำค่า x ลงไปแล้ว มันจะนำไปหารสองเสมอแล้วจะออกมาเป็นค่า y ดังนั้นสมการมันก็เลยเท่ากับ y เท่ากับ x ส่วนสองนะคะ นำ x แต่ละค่าไปส่วนสองเราจะได้ค่า y ต่อมา เครื่องจากตัวที่สองก็คือนำ x เข้าไปแล้วคูณด้วย ศูนย์จุดห้า จากนั้นก็บวกด้วยสามนะคะ ทีนี้เราก็นำค่า x ลงไป ค่า x คือลบหก ลบหก เอาไปคูณ ศูนย์จุดห้า ลบหก คูณ ศูนย์จุดห้า เท่ากับ ลบสาม แล้วบวกด้วยสาม ลบสามบวกสามก็เท่ากับ ศูนย์ ทีนี้นำลบสามลงไป ลบสามคูณด้วย ศูนย์จุดห้า ได้ลบหนึ่งจุดห้า แล้วบวกด้วยสามก็ได้ หนึ่งจุดห้า เอาศูนย์ลงไป ศูนย์คูณ ศูนย์จุดห้า ได้ศูนย์ บวกสามก็ได้สาม นี้ที่เหลือให้นักเรียนไปทำนะคะ เรามาดูว่าสมการเขียนเป็นยังไง y เท่ากับอะไร เพราะว่า x คูณด้วย ศูนย์จุดห้า เราก็นำ ศูนย์จุดห้า มาคูณกับ x แล้วบวกด้วย สาม ก็เขียนสมการเป็นแบบนี้ แล้วเราอยากรู้ค่า y เราก็นำ x แต่ละค่าตรงนี้มาแทนในตัว x ตัวนี้ แทนแล้วก็ค่า x ตัวนี้จะมาคูณ ศูนย์จุดห้า แล้วก็บวกด้วย สาม ก็จะออกมาเป็นค่า y ตัวนี้นะคะ เหลืออยู่ สาม ตัวให้นักเรียนไปทำต่อนะคะ ต่อมาเครื่องจากตัวที่สามนำ x ลงไปแล้วยกกำลังสองจะได้ค่า y เราก็เลยมาทำนำ x ลงไป x คือลบสองตัวแรกนะคะ ลบสองนำไปยกกำลังสองแล้วได้ค่า y ลบสองยกกำลังสองได้สี่ลบหนึ่งยกกำลังสองได้หนึ่ง ศูนย์ยกกำลังสองได้ศูนย์ที่เหลือให้นักเรียนไปทำนะคะ เรามาดูสมการ y เท่ากับอะไร นำ x ลงไปยกกำลังสองแล้วได้ y y ก็เลยเท่ากับ x ยกกำลังสอง แค่นี้นะคะ จากกิจกรรมนะคะ เราจะได้ว่า ค่า x แต่ละค่าที่ใส่ลงไป แล้วจะได้ค่า y ออกมาเพียงหนึ่งค่านะคะ ดังนั้นความสัมพันธ์ของปริมาณ x และ y ซึ่งได้จากการทำกิจกรรม จึงเป็นฟังก์ชันนะคะ ก็คือค่า x หนึ่งค่าได้ค่า y เพียงหนึ่งค่า เขาจะเรียกว่าฟังก์ชันนะคะ ดังนั้นฟังก์ชันก็คือความสัมพันธ์ของปริมาณ x และปริมาณ y โดยที่ปริมาณ x แต่ละค่าจะมีปริมาณ y ที่สอดคล้องเพียงหนึ่งค่านะ ใส่ x ลงไปหนึ่งค่าจะได้ y ออกมาเพียงค่าเดียวนะคะ ถ้าใส่ x ลงไปหนึ่งค่าได้ y ออกมาสองค่า มันจะไม่เป็นฟังก์ชันนะคะ เรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ อยู่ในหนังสือเรียนเรานะคะ เขาบอกว่าความสัมพันธ์ของ y เท่ากับ x กำลังสองบวก สอง x บวกหนึ่งเป็นฟังก์ชันหรือไม่นะคะ เมื่อกี้เขาบอกว่าฟังก์ชันจะเป็นก็ต่อเมื่อแทน x หนึ่งค่าได้ y เพียงหนึ่งค่านะคะ เราก็เลยมาลองแทน x ดู x ตัวที่หนึ่งแทนเป็นลบหนึ่งนะคะ ลบหนึ่งแทนไป ตรงไหนเป็น x แทนด้วยลบหนึ่งก็ได้ลบหนึ่งยกกำลังสองก็ได้หนึ่งบวกด้วยสองคูณลบหนึ่งได้ลบสองบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์แทน x เป็นศูนย์ก็ได้ศูนย์บวกศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งแทน x เป็นหนึ่งก็ได้หนึ่งบวกสองบวกหนึ่งเท่ากับสี่เราจะเห็นว่าแทน x ไปแต่ละค่าจะได้ y ออกมาเพียงหนึ่งค่านะคะ ดังนั้นความสัมพันธ์ y เท่ากับ x กำลังสองบวก สอง x บวกหนึ่งจึงเป็นฟังก์ชันนะคะ นี้เขาบอกว่าในกรณี f เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นฟังก์ชัน และค่าของ y ขึ้นอยู่กับค่าของ x ก็คือ y แต่ละตัวมันเกิดจาก x ที่เราแทนลงไปนะคะ เราจะเขียนแทนด้วย y เท่ากับ fx เราจะเขียน y ก็ได้หรือเขียน fx ก็ได้นะคะ ถ้าฟังก์ชันนั้นขึ้นอยู่กับค่า x เราจะเขียนเป็น fx และเรียก fx ว่าค่าของฟังก์ชัน f ที่ x สัญลักษณ์ fx อ่านว่า f ของ x หรือ fx นะคะ ส่วนมากจะอ่านว่า fx นะคะ มันสั้นดี ทีนี้มาดูตัวอย่างที่สอง ตัวอย่างที่สอง กำหนด fx เท่ากับ x กำลังสองลบยี่สิบห้าส่วนห้า จงหาค่า f ลบห้าและ f แปด fx ก็คือค่าของฟังก์ชัน f ที่ x นะคะ ตรงนี้ค่าของฟังก์ชัน f ที่ x เราจะแทน x เป็นลบห้า ก็คือ f ลบห้า ตรงไหนเป็น x เราจะแทนเป็นลบห้านะคะ มันมี x ตัวเดียวตรงนี้ก็แทนเป็นลบห้าลงไป ก็จะได้ลบห้ายกกำลังสองลบด้วยยี่สิบห้าส่วนด้วยห้า มันเท่ากับยี่สิบห้าลบยี่สิบห้าเท่ากับศูนย์ส่วนห้านะคะ ก็เท่ากับศูนย์ ทีนี้ f แปดล่ะ f แปดก็คือค่าของ x เป็นแปด เราก็เลยนำแปดไปแทน ไปแทนลงใน x ก็ได้แปดยกกำลังสองลบยี่สิบห้าส่วนห้า แปดยกกำลังสองได้หกสิบสี่ลบยี่สิบห้าเท่ากับสามสิบเก้าส่วนด้วยห้านะคะ อันนี้เราจะหาค่าของ fx เมื่อ x เป็นลบห้ากับ x เป็นแปดนะคะ นี้เรามาดูกราฟ อันนี้เขาบอกว่าถ้า ถ้าอย่างนั้นความสัมพันธ์ y กำลังสองเท่ากับ x จะมีกราฟเป็นแบบนี้ก็ไม่เป็นฟังก์ชัน เพราะว่าค่า x หนึ่งค่ามันจะทำให้ได้ y สองค่า เหมือนเรา มันเป็น y กำลังสองใช่ไหม ตรงนี้ y กำลังสองเท่ากับ x ถ้าเราแทน y เป็นสองยกกำลังสอง มันเท่ากับสี่ หรือว่าลบสองยกกำลังสองมันก็เท่ากับสี่เหมือนกัน ดังนั้นค่า y มันจะมีสองค่าก็คือ มันจะเป็นลบสองก็ได้ หรือว่าเป็นสองก็ได้ เหมือนอันนี้ ค่า x เป็นสี่ ตรงนี้คือแกน x นะ ค่า x เป็นสี่จะทำให้ค่า y มีสองค่าคือสองกับลบสอง แบบนี้มันจะไม่เป็นฟังก์ชันนะคะ เพราะว่า x หนึ่งค่าจะทำให้ได้ y เพียงค่าเดียวถึงจะเป็นฟังก์ชัน แต่อันนี้มัน x หนึ่งค่าทำให้ y เป็นสองค่า ดังนั้นจะไม่เป็นฟังก์ชันนะคะ หมดแล้วทีนี้เรามาสรุปกัน ที่เรียนไปเมื่อกี้ มีเรื่องความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ของปริมาณสองปริมาณ y สามารถแสดงได้ในรูปข้อความ ตาราง แผนภาพ คู่อันดับ กราฟ หรือสมการก็ได้นะคะ ที่ครูยกตัวอย่างไป ทีนี้ฟังก์ชัน คือความสัมพันธ์ของปริมาณ x และปริมาณ y โดยที่ปริมาณ x แต่ละค่า จะมีปริมาณ y ที่สอดคล้องเพียงหนึ่งค่า x ทำให้เกิด y ได้หนึ่งค่าถึงจะเป็นฟังก์ชันนะคะ ฟังก์ชันนะคะ ก็สามารถแสดงเหมือนความสัมพันธ์ที่เราทำมาข้างต้นนะคะ ก็คือมีแผนภาพ มีตาราง มีคู่อันดับ มีกราฟ มีสมการนะคะ แสดงได้เหมือนกับความสัมพันธ์เลยนะคะ ทีนี้ครูมีการบ้านให้เรียนทำคือ แบบฝึกหัด ห้าจุดหนึ่ง นะคะ ทำข้อ หนึ่ง ข้อ สาม ข้อ ห้า นะคะ หน้า หนึ่งร้อยหกสิบห้า ค่ะ ทำเสร็จแล้วส่งลงในแชทครูเลยนะคะ บ๊ายบาย